สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อยู่กับช่อง GO TO FIN นะคะ เป็นช่องที่พาคุณไปกินไปชิมไปเรื่อยๆ วันนี้เราเรื่อยๆกันมาอยู่ที่ถนน
บางแคค่ะ
บางแคเป็นถนนเหรอวะ
เอาเขาเรียกถนนอะไรล่ะ
ถนนเพชรเกษมปะเพชรเกษมแต่ย่านบางแค
โอ เค
ร้าน
หลุยบุฟเฟ่เตี๋ยวปลา
คุณหลุยเตี๋ยวปลาบุฟเฟ่นะคะท่านโปรโมชั่นก็คือเท่าไหร่วะ80 บาท
80 บาทค่ะ
ใช่ ร้านจะอยู่ติดกับ
โลตัส
โลตัสบางแค ถ้าหันหน้าออกโลตัสนะ หันหลังเข้าโลตัสเพื่อนๆเดินมาทางขวา ร้านจะอยู่ตรงสะพานข้ามคลองอ่ะ
ใช่
เออ ที่นี่จะเป็นแบบว่า สั่งก๋วยเตี๋ยวชามนึงแล้วก็ลูกชิ้นเนี่ยคือตักเองเขาจะมีบาร์ตักลูกชิ้นให้
ตักให้ไม่อั้นเลยเพื่อน
อันนี้คือที่เราตักมา
เยอะมากหลายลูกชิ้นมาก
ใช่เยอะมากอ่ะมีเกี๊ยวมีอะไรให้ด้วยแต่เราลืมตักเกี๊ยวทอดมา
อ๋อ
เดี๋ยวเข้าไปตักใหม่
ค่อยตักใหม่
ได้โอเค
อ่ะฮะ
ชิมไหม
ใช่
วันนี้สั่งเป็นอะไรมา
วันนี้เราก็สั่งเป็นเย็นตาโฟเส้นใหญ่อ่ะฮะ
เย็นตาโฟเส้นใหญ่ที่นี่มีเกี๊ยวนึ่งให้ด้วยอ่ะเพื่อนๆ
มีเกี๊ยวปลาด้วยนะเพื่อนๆแล้วก็มีลูกชิ้นแคะอันนี้ลูกชิ้นแคะ
ลูกชิ้นแคะ
มีลูกชิ้นกุ้ง
มีลูกชิ้นหยอดไหม
ฮะ
มีลูกชิ้นหยอดไหม
ลูกชิ้นหยอดเดี๋ยวนะคิดมุกก่อนคิดไม่ทันอ่ะ
ก็แคะแล้วไงก็ต้องมีคนหยอดป่ะ
อ๋อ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  นี่
มุกอะไรเนี่ยเพื่อนบอก นี่
โอ้ยลูกชิ้นรัวๆใช่
เกี๊ยวหมูเกี๊ยวนึ่งเขาลูกใหญ่มาก แล้วก็แบบว่าลูกชิ้นคือมีทั้งลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นปลาลูกชิ้นแคะปลาเส้น
วันนี้เราพามากินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วนะเพื่อนๆนะคะ
ใช่ รอบที่แล้วเป็นเตี๋ยวเรือใช่ไหม
วันนี้จัดก๋วยเตี๋ยวเป็นปลา
ลูกชิ้นเตี๋ยว ยังคงคอนเซ็ปต์เดิม บุฟเฟ่ ราคาน้อยๆใช่จับต้องได้
ราคาน่ารักน่ารักแต่อร่อย อิ่ม อิ่มวันนี้ อะไรนะ
กินวันนี้อิ่มถึงพรุ่งนี้
สโลแกนเรา
สโลแกนเรา
เดี๋ยว
อันนี้อิ่มแน่
เราจะขอชิมก่อนนะ ครั้งแรกเหมือนกัน
ลองซิ
อืม
ลูกชิ้นดีไหมเดี๋ยวนี้มีบุฟเฟ่บอกว่าอย่างเงี้ยหลายหลายเจ้าเลยนะบุฟเฟ่ลูกชิ้นอ่ะ
อร่อยนะ นี่เย็นตาโฟใช้ได้นะเนี่ยน้ำเนิ้ม
อืม
อร่อยอ่ะลูกชิ้นได้อยู่นะ
ลูกชิ้นกุ้งคือดีอ่ะ
ลูกชิ้นกุ้งคือดีใช่
อืม
จริงเพื่อน
เนี่ย ลูกชิ้นกุ้งเขาจะมีสองแบบแบบทอดกับแบบไม่ทอดนะ
อืม
แต่เราแนะนำให้กินแบบไม่ทอด อร่อย
อืม ไหนชิมลูกชิ้นแขกสิ
ใช่ ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยถ้าเรากินหมด ชามแล้วเราสั่งใหม่ได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหม ก๋วยเตี๋ยวก็คือก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์นั่นแหละ แล้วก็บุฟเฟ่ต์ลูกชิ้นด้วยปะนะ
ใช่ เติมได้ไม่อั้นค่ะเพื่อนๆลูกชิ้น
หรือว่าก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามแล้วสั่งลูกชิ้นได้กี่รอบก็ได้
ใช่
ได้ใช่ไหม อืม
อร่อยเนาะ
ได้
ได้อยู่ได้อยู่เพื่อน
ได้ได้ อย่าลืมตามเรามานะ ร้านนี้ต้องเป็นเพิ่มไว้ใน list ที่เรากินกันนะจ๊ะเพื่อนๆว่างก็ตามมา
อืม
เดี๋ยวปลา
ใช่ เฮ้ยลูกชิ้นปลาอร่อยนะ
อร่อยอร่อย
อืม
เนี่ยเราจะไม่คุยกันเลยใช่ไหม เจอของอร่อยก็กินเลยเอ้าเหรอ
เนี่ยลูกชิ้นปลาอย่างเงี้ย เออแป้งน้อยนะแป้งน้อย กินรู้สึกได้ ขอกินก่อนเพื่อนๆ
อืม
นะ คือกินจะรู้ว่า
อืมอืมไม่แข็งอ่ะ
อืมไม่แข็ง
เออ
แป้งอะมีแหละอาจจะใช้แป้งน้อยเออ
อืม ลองเกี๊ยวนึ่งเขา เพิ่งเห็นนี่แหละเพราะปกติที่เราไปกินมามันก็จะบุฟเฟ่ต์ลูกชิ้นอย่างเดียวนะแต่อันนี้มี
เดี๋ยว
เกี๊ยวหมูให้ด้วย อืม
ชอบลูกชิ้นกุ้งอ่ะ
กินยังเกี๊ยวหมู
ยัง
คนกินเลยเหรอ
เป็นไง ลูกชิ้นกุ้งอร่อยอ่ะ
เต็มปากเต็มคำมากเลยอ่ะ
รสชาติดีด้วยเนาะ
อืม มาร้านนี้ไม่ผิดหวัง
อืม
ลูกใหญ่
จริงเพื่อนเกี๊ยวหมูอร่อย
หมูเยอะอืม
อืม ต้องเบิ้ลต้องเบิ้ล
เนาะลูกใหญ่หมูเยอะเนาะ
อืม ร้านที่เขาเปิดตั้งแต่กี่โมงคะ
9:30ถึง2 4 ทุ่ม
10 โมง
ไม่เสาร์อาทิตย์ไง
อ๋อเสาร์อาทิตย์9:30ถึง 4 ทุ่มนะเพื่อน
ใช่พอวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็ 10 โมงถึง 4 ทุ่ม
10 โมงถึง 4 ทุ่ม ร้านเปิดทุกวัน
นี่พี่เขาจะไม่หยุดเลยเหรอเนี่ย มี ข้อแม้คือ ถ้ากินเหลือ ลูกชิ้นลูกละ5 บาท ถ้ามีเส้น10 บาท นี่คือการปรับ
ต้องกินให้หมดอ่ะเพื่อน
ใช่ ถ้าเรากินเส้นไม่เยอะเราก็บอกพี่เขาว่าไม่เอาเส้นเยอะนะคะ
ๆเราเป็นคนชอบเย็นตาโฟเราว่ารสชาติดี
เย็นตาโฟมันขึ้นอยู่กับซอสนะ
จริง
อืม
บวกกับที่เราปรุงด้วย
ใช่ถ้าซอสดีอ่ะ ที่นี่มีสั่งกลับบ้านถุงละ50 บาท
เท่าไหร่นะกลับบ้านเท่าไหร่นะ
50 บาท
อ๋อ
ต้องจัดนะลูกชิ้นกุ้ง
เราคิดไปในใจละเราจะเบิ้ลอะไร ลูกชิ้นกุ้งหนึ่งเกี๊ยวหมูหนึ่ง
อืม
ลูกชิ้นปลาหนึ่ง
คือเบิ้ลอย่างละลูกเหรอหนึ่งหนึ่ง
สามสี่ลูก สามอย่างก็12 ลูกอะ
12 ลูกนะเพื่อน
อืม
กินไม่หมดปรับลูกละ5 บาทนะ
ใช่
อืม ดีมากอ่ะลูกชิ้นปลา เกี๊ยวหมูอ่ะ
เกี๊ยวหมูจริง
the best ลูกชิ้นกุ้งนี่คือ the best
เพื่อนไปเติมก่อน ลูกชิ้นกุ้ง แบบเดียว
เส้นนะเพื่อน
ไม่เอาไม่เอาเพิ่ม
เส้นปรับ10 บาทนะเพื่อน
ไม่เราเติมลูกชิ้นเส้นเรายังกินอยู่ อร่อย
เหงื่อแตกเหงื่อแตนนะคะเรา
เบิ้ลลูกชิ้นค่ะเพื่อน
โอ้
เส้นเท่าเดิม
ลูกชิ้นกุ้งก็มา
เส้นลดลงแต่เราไม่เอาเส้นเพิ่มไงเราเติมเครื่อง เครื่องเราต้องแน่น
กิน หมดชามเราก็ไปตักลูกชิ้นมากินได้
ๆใช่แต่ต้องกินให้หมด
อืม ใช่
เช็คบิลแล้วอ่ะต้องกินให้หมด เมื่อนั้นโดนตัดนะเพื่อนๆอร่อยอ่ะ
อืม ชอบลูกชิ้นกุ้งอ่ะ
อืม รสชาติเหมือนคล้ายๆที่เขาขายตามหรูอะเยาวราชอะ
ใช่ใช่
เนาะ อร่อยค่ะ
ใช่ใช่
เราสองคนนี่ไม่ได้น้ำหมายนะกินครั้งแรกเหมือนกันแต่ก็บอกว่าชอบเหมือนกันชอบลูกชิ้นกุ้ง
เออ นี่ไม่ใช่ว่าแบบว่าอวยร้านนะเดี๋ยวจะหาว่าโอ้โหมาถึงก็บอกอะไรอร่อยอร่อยมันอร่อยจริงอ่ะ
อืม ครั้งแรกเหมือนกัน
อืม
เกี๊ยวหมูก็หมูแบบเยอะอะ
ใช่ ถ้าเพื่อนๆตามเราเราจะเพื่อนๆจะรู้ว่า ถ้าไม่อร่อยเราจะทำตาปิ๊บปิ๊บ
อ่าใช่
แต่นี่ไม่มีปิ๊บปิ๊บเลยนะมีแต่แบบอย่างเงี้ยว้าว
อันนี้พูด ว้าว
ถ้าเป็นไอเนี้ยเกี๊ยวปลาเนี้ย แป้งมันจะออกแข็งนิดนึง
อืมอืม
แต่เกี๊ยวกุ้งอ่ะเลิศ ถือกล้วยก็ไม่เท่าไหร่นะ
มีสามลูกชิ้นอะ
หืม
ที่เรา recommend
ใช่ใช่ใช่ ใช่สามอย่างเนี้ย
ที่เรา recommend แนะนำแนะนำ ลูกชิ้นแนะนำ
<laughs> หมาเราจัดลูกชิ้นสามอย่างเนี่ย
อืม
ทานไม่ได้
นี่น่าจะไม่พูดอะไรกันเลย หิว
เรามากินกันตอนเที่ยงพอดีไง งานแบบว่าคนหิวอ่ะกินอย่างเดียวเลยจ้ะ เบิ้ลสองเลยได้ไหม หมายถึงสองลูกอย่างเงี้ย
อืม เดี๋ยว
โอ้ย เหงื่อแตกเหงื่อแตน ก่อน
อากาศร้อนนิดนึงเพื่อน
ร้อนมากเลยเมษา อากาศจะใจดีกับเราหน่อยก็ไม่ได้
กินจุอย่างเราคุ้ม
กินจุเหรอ เรากินจุปะ
น่าจะจุนะ
อย่าง เรานี่ถือว่าจุปะ
ไม่ต้องควร เพื่อนๆที่ดูอ่ะ
YouTube เราอ่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
คอมเมนต์ให้หน่อยนะคะถ้าคิดว่าเรากินจุ แล้วบอก
กินได้ไงเนี่ย
กดหนึ่งกินจุกดสองกินไม่จุ เดี๋ยวมาขอไปเตาโอซิแป๊บ
ก็แบบกินเพิ่ม อิ่มมากเลยอ่ะ นะอิ่มมากเลยอ่ะ เดี๋ยวจะไปตักชิ้นลูกสักสามลูกพอละ
สักสามลูก
โอ้โห
มาจ้ะ มาจ้ะลูกชิ้นจุกๆจ้ะเกี๊ยวอีกจ้ะ
คุ้มค่ะไม่มีอะไรไม่คุ้มละ นาทีนี้ โคตรคุ้ม
จะบอกว่า
80 บาทโคตรคุ้ม
ไอ้สองคนนี้เนี่ยกินจุแท้ ถูกใจเกี๊ยวมากเลยอะเกี๊ยวหมูอะ ดูดิเนื้อแป้งมันบางมากเลยนะแต่หมูก้อนใหญ่มาก
มาแล้วลูกชิ้นกุ้ง
ไม่สี่ลูก
สี่ลูกพอ ไม่ไหวแล้วท้องเริ่มตึงแล้วค่ะ
กินน้อยจังวันนี้
น้อยหรอไม่น้อยนะเบิ้ลลูกชิ้นไปต้องหลายลูกไง จริงๆก็ไม่ค่อยจะเน้นเส้นเท่าไหร่หรอกเพื่อนๆเขาจะเน้นแบบเรา
รอบที่แล้วยังกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตั้ง6 ชาม
ของทำมันก็ไม่เยอะ
โอ้โห
ชามน้อย
อันนี้ก็ไม่เยอะเบอร์ลูกชิ้นไงแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวก็ไม่เยอะ
ๆไม่ค่อยเน้นเส้นอะเพื่อน มื้อเย็นเราคงไม่กินข้าวหรอกเพื่อน ไม่จะทำตาติ๊ดติ๊ดติ๊ด
อย่าไปเชื่อ
อิ่มมากอ่ะ
อย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อ อ่านปากนิชานะคะอย่าไปเชื่อ เป็นไงอร่อยจนจบ อร่อยจนสำลัก น่าจะขายลูกชิ้นเปล่าๆด้วยนะเพื่อนๆมีคนมาสั่ง หมดแล้ว
อิ่มมาก
ไม่ลำบากแล้วเรา
เที่ยง สองสาว กินเร็วมาก
อร่อยอร่อย ต้องนั่ง ต้องนั่งกดพุงเข้าไว้
เมื่อนั้นพุงออกจ้ะ
ไม่ใช่อะไรนะพุงออกต้องนั่งแบบตัวยืดๆเข้าไว้อะไรอย่างเงี้ย โอ้ยอิ่มมากเลยเพื่อนๆ
อิ่มมาก
พยายามหัวคือ อิ่มแล้วก็ไป
อิ่มแล้วไป
เราก็จะละลีออกไป ไปเย็บ ไปเลยอย่าลืมให้ใจด้วยนะพอให้ใจปุ๊บเนี่ยมีคนตามเยอะมากเลยนะ
ให้เพื่อนอะไรเพื่อน
เพื่อนติดเพื่อนเราบอกว่า ที่ก๋วยเตี๋ยวเรือเพื่อนเราบอกว่า
อ่ะ
ใครกดซับนะให้ใจเพื่อนเราทำอย่างนี้เอาอีกครั้งอีกรอบหนึ่งแบบนั้นอะ
อีกรอบนึง
เร็ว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 จะได้มีเพื่อนๆตามเพื่อนๆอย่าลืมกดตามให้เราด้วยนะกด subscribe เยอะๆ
ให้ใจเลย
ให้ใจเลย ใคร กด subscribe แล้วก็ inbox ส่วนตัวหน่อยเราจะให้ใจ
โอ้
เอาโอเคไปดีกว่าวันนี้ ก็ไปก่อนนะคะ GO TO FIN ก็ไปแล้วอิ่มแล้วไง
อิ่มมาก
ไปได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปกินบุฟเฟ่อะไรที่มันไม่ถึง100หรือว่า100นิดๆใช่พาไปเดินที่ไหนอะไรก็ติดตามเราด้วย
ไปที่ไหนเออ หรือพาไปเที่ยวที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยพาไปเรื่อย
งั้นวันนี้เราสองคนไปก่อนนะคะ
ๆลาไปก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย มันจุ๊บตลอดเลยว่ะพักนี้